สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาจังหวัดแพร่นะครับ นี่มาชมสนาม กีฬาชนโคบ้านกาซ้องครับ นี่ครับผม นี่ครับ จังหวัดแพร่ของเรามีสนามแล้วนะครับ ดูนะครับ ข่าวแว่วๆข่าวว่าเขาได้ใบอนุญาตแล้วนะครับ ที่นี่ครับทำสนามมาตรฐานกันเลยครับผม นี่ครับผม ให้ดูบรรยากาศนะครับ สนาม แห่ง สนามเก่าแล้วครับ แต่เขาปรับปรุงใหม่ครับ สนามบ้านกาซ้องของท่านกำนันเกตนะครับ มาดูวัวซ้อมกันครับวันนี้ นี่ครับ ชั้นนี้น่าจะเป็นชั้น วี ไอ พี นะ ชั้นนู้นถูกแดดครับผม แดดส่องถึงนะครับ รั้วก็มาตรฐานดีครับผม ใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับ นะครับ ระบบน้ำระบบประปาอะไรดีนะครับ ห้องน้ำมาสะอาดดีครับผม แต่ยังไม่เป็นทางการนะครับ เขายังไม่นัดเปรียบนะครับ นี่ครับ อีก อีกสนามหนึ่งของภาคเหนือเราครับ สนามกีฬาชนโคบ้านกาซ้องครับ จังหวัดแพร่ นี่โดยรอบครับนี่ บรรยากาศดีมากเลย นี่แหละครับ นี่สองอาบน้ำครับ สองอาบน้ำแต่งตัววัวก่อนเข้าสนามครับผม ประตูทางเข้าทางนี้นะครับ นู่นทางเข้าวัว ทางเข้าวัวตรงนู้นก็เป็นประตูที่สำหรับ จับวัวครับ ไล่วัวเข้าซองได้ เออ แน่นอนครับผม นี่คร่าวๆนะครับ คร่าวๆให้ดูกันนะครับ ว่าภาคเหนือเรามีสนามกีฬาชนโคอีกหนึ่งสนามครับ ที่สร้างเสร็จแล้ว แต่เขายังไม่นัดเปรียบนะครับ สร้างเสร็จแล้วครับ นู่นก็เป็นประรำครับ สำหรับโฆษกนะครับ สำหรับคนถ่ายวิดีโอวัวชนเลย ประมาณนี้นะครับ ก็มีที่นั่งหนึ่ง สอง สาม สี่ชั้น นี่ มาตรฐานเลย รั้วเหล็กครับผม รั้วเหล็กนะครับ สวม ตรงนี้ก็เป็นที่ขายบัตรขายตั๋วครับ ตรงนี้เป็นที่ขายบัตรขายตั๋ว ตรงนี้เป็นทางวัวเข้านะครับ ทางวัวเข้าก็มีประตูปิด นี่ครับ เวลาวัวแพ้ชนะจะจับวัวกันก็น่าจะเปิดตรงนี้แล้วก็ก็ปิดตรงนี้นะ ก็เปิดประตูนี้ให้วัวออกมานี่ แล้วก็ปิดแล้วก็ล้อมจับได้นะครับ นะครับ โดย สัญชาตญาณของวัวนะครับ ถ้ามันแพ้ชนะตัวแพ้นะครับ ก็จะจำทางเข้าได้ก็จะวิ่งมาส่วนใหญ่จะวิ่งมาทางประตูทางเข้าเนี่ยแหละครับ นะครับจำทางเข้าทางออกกันได้ อีกสนามหนึ่งที่น่าติดตามครับ บรรยากาศก็ดีที่ขายบัตรมีสองฝั่ง เนาะ ประตูทางเข้าตรงนู้นผมยังไม่เห็นนะ ดูนะครับ เดินดูกันครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำครับเป็นแถวมีน้ำประปาให้เรียบร้อย นี่ใครจะมาฟิตซ้อมวัวก็ มาได้เลย แลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของจังหวัดแพร่นะครับสถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับ สร้าง สร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ครับผม โอเคฝากติดตามไว้ด้วยวันนี้ไว้เท่านี้นะครับวันนี้มาเที่ยวจังหวัดแพร่ครับผม สวัสดีครับ